สวัสดีครับ ผมวิทย์สหไทยเซลแอนด์เซอร์วิสตัวแทนจำหน่ายเครื่องเสียงแบรนด์เนมชั้นนำจังหวัดขอนแก่น วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมเจ้าไมโครโฟนไร้สายนะครับยี่ห้อ Soundvision นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแบบดิจิตอลนะครับ ชื่อรุ่นว่า เอส ยู เก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นไมค์ ลอยคู่แบบมือถือ แล้วก็มีแบบ belt pack ด้วยนะครับ belt pack ก็ เป็นคู่เหมือนกันนะครับ จะเป็น belt pack แบบนี้นะครับ แล้วก็จะให้มาเนี่ยมี belt pack สองตัว แล้วก็ มีไมค์นะครับ ไมค์ให้มาสองแบบ แบบแรกก็คือตัวที่ผมใช้อยู่นี้เลยนะครับ ก็คือเป็นแบบเหน็บปกเสื้อ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบคาด คาดศีรษะนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเจ้าไมค์ตัวนี้ใช้แจ็คแบบ ที โฟร์ อาร์ เอฟ นะครับ ก็คือสี่ขาสี่ pin ใช้ใช้ใช้ไมค์แบบเดียวกับ Shure ได้นะครับ ก็คือซื้อซื้อไมค์ Shure มาใส่เจ้าตัวนี้ได้ ถ้าอยากได้พวกไมค์ Shure ที่เป็นรุ่นสปอร์ตหรืออะไรก็เอามาใช้ร่วมกับตัว Soundvision นี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องดูนะครับว่า <coughs> เจ้าไมค์ Soundvision รุ่นใหม่ตัวนี้ แปดเก้า เอ่อ เก้าเก้าศูนย์ ดี เนี่ยครับ มันมีอะไรให้มาก็มีคู่มือนะครับ นะครับ แล้วก็มีตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบ Dual Channel นะครับ ก็คือ สองไมค์นะครับสองช่องสัญญาณ จะคล้ายๆกับตัว แปดเก้าศูนย์ แต่ตัวนี้จะเป็น True Diversity ก็คือมี สอง เสาทั้งหมด สี่ เสานะครับ เพราะว่าเขาแยกอ่า อ่าสอง สองตัวสอง สอง channel นะครับ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ เอ่อ นี่นะครับ ดูไปดูมาจะคล้ายเจ้า Shure เอส แอล เอ็กซ์ ดี นะครับ ที่เป็น Dual Channel นะครับ นะครับ นั่นแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นรุ่นไมค์มือถือนะครับ ตัวไมค์ก็จะคล้ายๆกับตัวเดิมของเขานะครับ เจ้าตัวแปดเก้าศูนย์นะครับ ก็ให้มาสองตัวนะครับในกล่อง แล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับ ใช้แบบอะแดปเตอร์ มีสายแบบ T ที อาร์ มาให้นะครับ แล้วก็เสาเนี่ยให้มาสี่เสานะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะมีที่เสียบนะครับ มีเสียบอะแดปเตอร์นะครับ นี่อะแดปเตอร์ แล้วก็เป็นแบบ balance balance out นะครับสองแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบ mix out นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ phone ก็คือสอง channel ออกออกแค่ channel เดียวนะครับ ใช้เป็น phone แล้วก็เสานี่ใช้ทั้งหมดสี่เสานะครับ หน้าเครื่องก็จะมีจ็อกแล้วก็มี ไอ อาร์ นะครับ ตัวสำหรับลิงก์ลิงก์สัญญาณนะครับ ก็ ก่อนอื่นลองฟังเสียงเจ้าไมค์ ไมค์มือถือนี้ก่อนเลย ผมจะลอง test ให้ฟังนะครับ
เช็คตอนนี้ก็คือเสียงจากเจ้าไมค์ Soundvision เก้าเก้าศูนย์ แบบ Handheld นะครับ ผมไม่ได้ปรับ อี คิว ไม่ได้ปรับอะไรเลย ก็คือแค่เปิด Gain Input เข้ามา ให้ลองฟังเนื้อเสียงของมันดูนะครับ เช็คทดสอบสวัสดีครับ เช็ค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่าไมโครโฟนแบบมือถือ Soundvision เก้าเก้าศูนย์ Digital นะครับ แบบไมค์คู่นะครับ True Diversity
ครับ เสร็จแล้วก็ เดี๋ยวจะพามาดูฟังก์ชันลึกๆของเจ้าตัว เก้าเก้าศูนย์ ดี นี้นะครับ ก็จะมีทั้งฟังฟังก์ชันสแกน ปรับคลื่นความถี่ได้ แล้วก็ auto mute ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะครับ แต่จุดเด่นของเจ้าตัวนี้คือมันมี สอง ช่วงความถี่ในตัวเดียวนะครับ ก็คือตั้งแต่ หกร้อย ตามคู่มือเนี่ย บอกว่า หกร้อยเก้าสิบสี่ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ก็คือ สอง ช่วงความถี่ใหม่ของกสทช เนี่ยอยู่ในเจ้าเครื่องตัวนี้ แต่ว่าของเขาเนี่ย อย่างถ้าเป็นของ Shure เอส แอล เอ็กซ์ ตัวไมค์คู่เนี่ย คือ สอง Channel เนี้ยสามารถสแกน ความถี่ยาวรวดเดียวได้ทั้ง สอง Channel แต่ของ Soundvision เนี่ยข้อแตกต่างเขาคือ Channel A ก็เป็นช่วงความถี่หนึ่ง Channel B ก็เป็นช่วงความถี่หนึ่งนะครับ ก็เท่ากับว่ามันจะเป็นช่วงความถี่ใดความถี่หนึ่งของ หนึ่ง Channel นะครับ แต่ว่าเจ้าตัวไมค์หรือตัว Belt Pack เนี่ยสามารถจะ sync ได้ทั้ง ทั้งสอง สอง สองเครื่องนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็เหมือนเอา สอง เครื่องที่เป็น สอง ช่วงความถี่เนี่ยมาอยู่ในตัวเดียวกัน แต่ถ้าของ Shure เนี่ยมันจะมองเห็นเป็น สอง กรุ๊ปเนี่ย A กับ B เนี่ยเห็นเป็นช่วงเดียวกันทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ามันมันเป็นยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวครับผมก็มาชมกันแบบ close up นะครับว่า เจ้า เอส ยู เก้าเก้าศูนย์ เอช ที กับ เอส ยู เก้าเก้าศูนย์ บี ที นะครับ ก็คือ Belt Pack นะครับ Belt Pack จะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า Belt Pack นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ผมใช้อยู่นี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ นี่นะครับ ก็ก็เสียบเสียบใช้อยู่นะครับ ก็เป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ ใช้พูดบันทึกอยู่ณตอนนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้เลย ไมค์ก็เป็นไมค์ที่เขาให้มาเลยนะครับ มีกระบะฐานนะครับ ผ่านกสทช เรียบร้อยทั้งหมดนะฮะ นะครับ มีเป็น volume นะครับ อันนี้ผมเร่งที่ตัวผมที่พูดอยู่ตอนนี้ผมเร่งประมาณเที่ยงนะครับ แล้วก็เข้าไปก็ gain input ที่มิกเซอร์เลยนะครับ แล้วก็เจ้ามือถือก็ ผ่านสองก้อน เอ เอ เหมือนกันนะครับ วัสดุก็ดีอยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อนี้โอเคกับราคา คู่ละ หมื่นสี่พันเก้าร้อย ถ้าเป็น belt pack เนี่ย หมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ ก็มาดูที่ตัวเครื่อง ที่ตัวเครื่องก็นะครับ มีเป็น jog ของสอง channel แยกให้นะครับ แล้วก็ปุ่ม unlock แล้วก็ปุ่ม sync นะครับ แยกแยกกันของใครของมัน แต่ว่าตัว sync เนี่ย จะมีจุดเดียวที่ตรงกลางเครื่อง แล้วก็มีปุ่ม power นะครับอ่า แล้วก็ <coughs> ด้านหลังนะครับ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกก็คืออะแดปเตอร์นะครับ ดี ซี input จ่ายไฟ แล้วก็ Channel A Channel B เป็นแบบ Balance เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็จะมี Mix Out ก็คือเป็นแบบ phone นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็เสาเนี่ยเสียบอของ A กับของ B นะครับ เป็นคู่ใครคู่มันนะครับ ก็เป็นเสาแบบขันเกลียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีหู rack ให้มานะครับ ยึดได้ให้มาในกล่องนะครับ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องกันนะครับ อ่าก็บูตเครื่องขึ้นมานะครับ อ่าอันนี้โหลดอยู่ครับปุ๊บขึ้นมาเสร็จก็ ตัวนี้คือพร้อมใช้งานสามารถเอาตัวไมค์หรือตัว belt pack เนี่ยมาจูนจูนอ่า sync ที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าจะ sync เดี๋ยวผมจะลองเปิด สมมุติเปิดมาปุ๊บเราพร้อมใช้แล้ว ก็อันดับแรก เลยก็เปิดที่ไมโครโฟนนะครับ ที่ไมโครโฟนมันก็จะขึ้นความถี่เป็นเป็นชุดความถี่ของมัน เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เพราะว่าผม pair ไว้กับเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ มันเป็น เจ็ดร้อยสอง ซึ่งเราจะทำให้มันเหมือนกันเพื่อใช้งานได้เนี่ย เราก็ต้อง ทำการปลดล็อกหน้าเครื่องนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ รูปกุญแจล็อก พอกุญแจล็อก หายไปแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นสีเขียวก็คือไม่ล็อกแล้ว จอนี้จะหมุนได้นะครับ จะสังเกตเห็นสีเขียวมันจะหมุนตามไปนะครับ แล้วก็กดคำว่าสแกนเลยนะครับ หรือ ถ้ามันไม่ได้มีคลื่นอื่นมากวนแยกอะไร เราก็กด sync ได้เลยนะครับ กด sync ปุ๊บให้เอาหน้าจอตัวนี้ครับ ที่เป็น ไอ อาร์ ที่นิ้วโป้งผมเนี่ยครับ เอาจ่อกับตัว ไอ อาร์ ตัวนี้นะครับ ลองดู sync เรียบร้อยปุ๊บ เห็นไหมครับ แสดงสถานะขึ้นมาแล้ว <coughs> จะมีแบตเตอรี่ มี อาร์ เอฟ มี เอ เอฟ นะครับ เช็คเช็คอ่า เนี่ย สัญญาณเข้าแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้ต่อนะ ให้ให้ดูสัญญาณเฉยๆ แล้วตัวนี้ที่หน้าเครื่องมันก็จะมี volume ด้วยนะครับ volume volume เนี่ยสามารถเร่งหรี่ที่หน้าเครื่องได้นะครับ เจ้า ความดังนะครับ ซึ่ง สามารถเร่งควบคุมที่หน้าเครื่อง แล้วก็ ตัวนี้มีฟังก์ชันใหม่มี อี คิว มาให้นะครับ เนี่ยครับ คือ low cut high cut อ่า แล้วก็ cut low boost high cut high boost low boost ทั้ง high boost ทั้ง low cut ทั้ง high cut ทั้ง low นะครับ แล้วก็ flat อ่า ซึ่งอย่างตัวที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ผมปรับไว้ flat นะครับ อ่า เสร็จก็ ที เอ็กซ์ high enter เข้าไป low นะครับ มี high กับ low นะครับ ก็คือ สิบ มิลลิวัตต์กับ สามสิบ มิลลิวัตต์ คือกำลังส่งนะครับ เอ เอ็ม เอ เอ็ม เนี่ยคือ auto mute on auto mute off คือถ้าไมค์ตัวนี้ถ้าเปิด on ไว้นะครับ เวลาวางไว้ไม่ใช้งานเนี่ย เสียงจะเงียบหายไปเอง แล้วพอยกขึ้นมาปุ๊บเนี่ย audio ก็จะทำงานเนี่ยฮะ ลองดูนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แบต แบตรูปแบตอะไรจะดับ ไปเลยนะครับ เสียงก็จะเงียบไปเลย แต่พอเรายกขึ้นมาปุ๊บ อ่าทำงาน นี่คือ เอ เอ็ม Auto Mute นะครับ แล้วก็ อ่า สีเขียวอันสุดท้ายคือความดังอย่างที่ผมบอกเนี่ยครับ คือเร่งหรี่ได้จากที่ตัวหน้าเครื่องเลยนะครับ สมมุติเขาพูดเข้ามาดังจังเลยก็หรี่ได้นะครับ ในกรณีที่ใช้เป็นแบบ mix out นะครับ มันจะได้หรี่ของใครของมันแยกกันได้นะครับ แล้วก็มาดูฟังก์ชันอื่นนะครับ ต้องปลดล็อกนะครับ แต่ว่า volume มันจะไม่ได้อยู่ในล็อกนะครับ ฟังก์ชันอื่นก็คือ จี อาร์ ก็คือกรุ๊ปนะครับ ถ้าเรากดเข้าไปนะครับกรุ๊ปเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าเราเปลี่ยนเนี่ยความถี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ อ่า เสร็จแล้ว Channel ในหนึ่งกรุ๊ปก็จะมี Channel อีกนะครับ ก็ปรับเข้ามาใน Channel นี้ก็หมุนเป็นความถี่อีกนะครับ ในกรณีมันไปซ้ำไปชนกับใคร เราก็ต้องปรับให้มันไม่ตรงกันทุกตัวนะครับ มันถึงใช้งานได้ ถัดมาสแกนนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดสแกนปุ๊บแล้วเราหมุนหนึ่งที ตัวนี้จะสแกนคลื่นความถี่ไมโครโฟนบริเวณที่ใช้งานร่วมกับเราอยู่ ว่าตรงนั้นเนี่ยมีใครใช้งานมันอยู่ไหมอ่าอันนี้ขึ้นมาต้องเจอนะครับ เพราะว่าผมใช้อยู่ตัว belt pack ผมผมใช้อยู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสแกนอีกช่องหนึ่งให้ดูว่าที่ไม่มีใครใช้เลยมันจะขึ้นยังไงนะครับ ก็กดมา อันนี้ช่องนี้น่าจะไม่มีเครื่องไหนใช้นะครับ เพราะว่าบริเวณนี้ไม่ได้มีเจ็ดร้อยกว่าอ่าไม่ไม่มีไม่มีใครใช้นะครับ สมมุติสมมุตินะครับ ไปใช้งาน ไอ้ปุ่มสแกนนี้มันดียังไง สมมุติบริเวณนั้นใช้เจ้า Shure นะครับ มี Shure ใช้อยู่ นี่ครับ สแกนอยู่นะครับ อืม ขึ้นมาแล้วนะครับ รู้แล้วว่ามันมีคนใช้อยู่ช่วงนี้ ช่วงเจ็ดร้อยกว่า เครื่องตัวนี้พอสแกนปุ๊บ มันก็จะหาความถี่ที่ว่างให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ พอสแกนเสร็จแล้วเนี่ย อ่า มันก็จะบอกว่าช่องช่องที่ว่าง อ่า เจ็ดสี่แปด นะครับ ที่ใช้งานได้ที่ไม่ชนกับใคร ก็เอาไมค์ อ่า ที่เราจะใช้งานนะครับ มากดซิงก์กับเจ้าไมค์ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นอันใช้งานได้แล้ว อ่า แต่ว่าที่ผมบอกว่ามันแยก channel กันเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับว่ามันก็คือกรุ๊ปนะครับ เจ้าตัวนี้มันจะ <coughs> สูงสุดของมันอยู่ที่เจ็ดร้อยสองนะครับ หกเก้าสี่ หก หกเก้าสี่ ถึงเจ็ดร้อยสองนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ ความถี่ของมันก็คือสูงสุดเนี่ย เดี๋ยวดูนะ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ ต่ำสุดคือเจ็ดสี่แปดนะฮะ ก็คือช่วงมันจะไม่ซ้ำกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นตั้งแต่หกร้อยกว่าขึ้นมา ช่วงนี้จะเป็นเจ็ดร้อยกว่าขึ้นมา แต่เจ้าตัว belt pack หรือ เจ้าไมโครโฟนนี่นะครับ มันสามารถจะ sync ได้ทั้ง สอง ช่อง สอง ความถี่เลยนะครับ แล้วในกรณีที่สมมุติเรา sync ตัวนี้ไปแล้ว เพื่อนอีกคนนึงมาก็มา sync ซ้ำกันไม่รู้ แต่ว่าเป็นไมค์อีกตัวหนึ่งเนี่ย มันจะใช้ได้เฉพาะไมค์ตัวแรกนะครับ เพราะว่ามันล็อก ไอ ดี เข้าไปแล้ว นอกจากคุณปิดไมค์ตัวแรก แล้วก็มา sync ใหม่ มันถึงจะใช้ได้นะครับ ก็หลักๆเลยก็จะมีประมาณนี้ครับ ฟังก์ชันก็คือมีสแกน มี volume หน้าเครื่องนะครับ มี sync มี auto mute นะครับ แล้วก็ตัวใหม่เป็นดิจิตอลพวกสัญญาณขาดหายฟึดฟัดฟึดฟัดจะไม่มี ถ้ามันชนหรือมันเบียดกันเนี่ย ก็มันจะตัดสัญญาณเงียบไปเลยนะครับ ก็สำหรับตัว Soundvision ตัวใหม่นี้ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถมาทดลองเสียงได้นะครับ ที่สหไทยเซลล์แอนด์เซอร์วิสขอนแก่นนะครับ หรือว่าจะสั่งซื้อก็ในเพจของร้านก็ได้นะครับ หรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube นี้ก็ได้นะครับ Soundvision นี้ก็รับประกัน หนึ่ง ปีนะครับ ก็คุณภาพก็ค่อนข้างโอเคสำหรับราคาระดับนี้นะครับ ก็ไม่มียังไม่มีแบรนด์อื่นที่เข้ามาเยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นคลื่นความถี่ใหม่แล้วได้ สอง ช่วงความถี่เนี่ย จะมีปัจจุบันล่าสุดเลยก็จะมีแต่ Shure นะครับที่ทำที่นำเข้ามานะฮะ แล้วก็จะมี Soundvision ที่ทำมาราคาประหยัดเพื่อให้ใช้งานไม่ว่าจะเป็นห้องประชุมห้องประชุมก็ค่อนข้างใช้งานง่ายนะครับ ผมจะปิดของผม
นะครับ ก็จะพูดเจ้าตัวนี้แทนนะครับ อ่า เสียงที่ได้ยินตัวนี้ก็คือจะเป็นไมค์ handheld นะครับ นะฮะ เสียงทดสอบเช็ค หนึ่ง สอง สาม เช็ค ทดสอบ
อันนี้ก็ <coughs> กลับมาที่ belt pack นะครับ ที่ผมใช้บันทึกเสียงอยู่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำสั้นๆนะครับ เจ้าตัว Soundvision เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจ มาลองกันได้นะครับ คุณภาพเสียงว่าถูกใจไหม แล้วตัว belt pack เนี่ย สมัยก่อนของ Soundvision เนี่ย มันจะไม่มีคาดกับเหน็บมาด้วยกัน มันจะเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เขาก็ให้มาทั้งแบบคาด คาดศีรษะ แต่ว่าเป็นแบบตัวไมค์ตัวเล็กนะครับ เน้นแบบงานพูดโดยตรงเลย แล้วก็มีแบบเหน็บปกเสื้อที่ผมใช้อยู่นะครับ แล้วก็แจ็คเขาเนี่ยเป็นแบบสี่พินนะครับ ใช้ใช้ร่วมกับไมโครโฟนไร้สายตัวเอตัวแจ็คของ Shure ได้เลยนะครับ คือซื้อไมค์ของ Shure หรือมีไมค์ Shure อยู่แล้วเนี่ย เอามาเสียบเจ้าตัวนี้ได้เลย อาจจะมี Shure แล้วมันคลื่นเก่าแล้วใช้ไม่ได้ ซื้อตัวนี้ไปก็สามารถใช้กับไมค์ Shure เดิมได้นะครับ แต่ตัวด้ามไมค์ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับวันนี้ก็เพียงแต่เท่านี้นะครับ สนใจก็ติดต่อทักกันเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ